สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพบกับช่วง MoreThan
มอแดงรีวิว
Review ขอบอกเลยครับว่าหมวกกันน็อคที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนี่ยจะต้องถูกใจเหล่า biker แนวญี่ปุ่นทุกท่านอย่างแน่นอนครับ กับหมวกกันน็อค ZEUS รุ่น ZS หกหนึ่งหนึ่ง อี
Metallic Black ที ที สามสิบเอ็ด Red and Gold ค่ะ ใช่ค่ะ ลวดลายสวยงามใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยค่ะ มีสองสีที่เลือกนะคะ สีทองและสีแดง
สำหรับข้อดีของหมวกรุ่นนี้นะครับ คือเปลือกหมวกเนี่ยเป็นแบบ เอ บี เอส สามารถต้านแรงกระแทกได้ดีมาก ช่วย save หากเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ และภายในหมวกนะครับ ยังมีการติดตั้งแว่นกันแดดที่เป็นสีถนอมสายตา ช่วยให้ไม่บดบังทัศนวิสัยครับ
และยังระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่ามีช่องลมด้านบนทำให้อากาศไหลเวียนได้สะดวกค่ะ โดยนวมภายในหมวกนะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ สามารถถอดซักได้ด้วยนะคะ และยังเป็นผ้าตะข่ายค่ะ สามารถระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นอับและเกิดอาการแพ้แน่นอนค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอครับสำหรับหมวกรุ่นนี้นะครับ ตัวชิวเนี่ยยังมีการเคลือบสารกันรอย และกันรังสี ยู วี ทำให้ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความร้อนจากแสงแดดอีกด้วยครับ มีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ตัวชิวโค้งรับกับเปลือกหมวกได้อย่างลงตัวครับ ช่วยให้รู้สึกสบายเวลาขับขี่ พร้อมลุยกับทุกสถานการณ์เลยครับผม
สายรัดคางของรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบคลิปล็อกค่ะ สวมใส่สะดวกปลอดภัยตามมาตรฐานสากล
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้เนี่ยคือเขาจะมีสปอยเลอร์หลังดีไซน์สวยมาให้ในตัวเลยนะครับ แต่สำหรับข้อด้อยนะครับของหมวกรุ่นนี้นะครับก็คือแว่นข้างในเนี่ยไม่สามารถปรับระดับได้สุด เราอาจจะต้องใช้การกดหมวกด้านหน้าลงมาเพื่อช่วยแทนนะครับ ซึ่งจะทำให้การสวมใส่เนี่ยอาจจะลำบากเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงฐานนวมแก้มเนี่ยอาจจะมีการบีบรัด แต่พอสวมใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะรู้สึกสบาย
บอกไว้เลยนะคะว่าใครที่จับจองหมวกใบนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบงค์พันสองใบมีทอน เพราะในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วนะคะ การประกอบนี้ทำได้ดีมาก แล้วก็สีเรียบเนียนค่ะ ในราคาที่สูงกว่านะคะ อย่าง เค วาย ที ค่ะ ช่วงราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะคะ ว่าสวมใส่แล้วดูดีดูเท่ขนาดไหน พร้อมแล้วไปซิ่งกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อ MoreThan Bike เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วในคลิปหน้าเราจะมารีวิวสินค้ารุ่นใด อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ